วันนี้นะคะไอก็มีชุดแบรนด์ Stolen Studio มาแนะนำนะคะ ซึ่งชุดแบรนด์นี้เป็นชุดที่สาวๆ หลายๆ คนเช่ากันบ่อยมากๆ แล้วก็เป็นชุดแบรนด์เนมที่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ชุดแรกเลยดีกว่านะคะ ชุดแรกนะคะก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นเสื้อสีชมพูนะคะ คือชุดนี้ detail ชุดน่ารักมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ทางร้านของเรานะคะ มีสองสีด้วยกันก็คือมีสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้านะคะ ซึ่งชุดแบรนด์นี้ detail ชุดจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือใส่แล้วดูน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูคือดูขับผิวมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือชุดรุ่นนี้ค่ะ คือชุดรุ่นนี้เป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะจะเป็นสีแบบนี้เลย น่ารักที่สุดเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ detail ชุดค่ะ ส่วนชุดต่อไปนะคะก็คือชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะคือเป็นเกาะอกแล้วก็มีกระโปรงด้วยนะคะ เป็นเซตเดียวกันอย่างนี้เลย เพื่อนๆสามารถใส่ไปงานสำคัญหรือว่าใส่ไปดินเนอร์ก็ได้นะคะ คือดูหรูมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะคือเสื้อตัวนี้ค่ะ สวยมากๆ แล้วก็สีอะค่ะใส่แล้วคือดูดีดูหรูมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็คือเป็นชุดเดรสชุดนี้เลยนะคะ ชุดเดรสชุดนี้คือ detail ตรงแขนน่ารักมากเลยค่ะ ด้านหลังของชุดนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สีนี่คือเป็นสีที่ใส่แล้วดูดีดูหรูมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเดินทางมาดูชุดได้ที่ตึกมุกอเมรลาดพร้าวซอย สิบเก้า ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกเดินทางมาก็ add ไลน์แอดเช่าชุดมาคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปไอจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ